สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องตาตาสตอรี่นะครับ วันนี้ผมจะมานะครับ สอนวิธีการเล่น intro เพลง เธอจะรู้ไหมนะครับของ JKR นะครับ เพลงนี้นะครับต้นฉบับนะครับจะเป็นเสียงคีย์บอร์ดนะครับ ไม่ใช่เสียงกีตาร์นะครับ แล้วก็เป็นเสียงเหมือนระนาดนะครับ เพลงนี้นะครับก็จะอยู่ในคีย์ D นะครับ ก็ intro นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ คอร์ดนะครับ แปด บาร์หรือ แปด ห้องเพลงนะครับ คอร์ดแรกนะครับก็จะเป็นคอร์ด D major คอร์ดที่สอง A major คอร์ดที่สาม B minor คอร์ดที่สี่คอร์ด G ครับนะครับ ถ้าใครจับได้ทั้งสี่คอร์ดนี้แล้วนะครับ คอร์ด D นะครับ คอร์ดแรกก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ นะครับ คอร์ด D กับคอร์ด A จะเล่นแบบนี้นะครับ จะมีเมโลดี้หลักอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับ โดยจะเริ่มจากสายที่สอง ช่องที่สาม สายที่หนึ่ง เปล่าๆนะครับ แล้วก็สายที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่ห้า แล้วก็สายหนึ่งเปล่านะครับ สอง หนึ่ง นะครับ โดยจะเล่นคอร์ดไปก่อนนะครับ ดีดแค่สายสี่ สายสาม สายสองนะครับ ดีดอย่างนี้นะ แล้วก็เข้าคอร์ด A นะครับ คอร์ด A เล่นแค่สายที่ห้านะครับ สายที่ห้าเปล่านะครับ เล่นพร้อมเบสนะครับ ผมจะเล่นอีกรอบคอร์ด D ไปคอร์ด A นะครับ ต่อไปจะเข้า B minor โดยการเล่นนะครับ เมโลดี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ โดยเริ่มจากสายที่หนึ่งช่องที่เจ็ด ช่องที่ห้า สายที่สองช่องที่เจ็ด สายที่สองช่องที่ห้า แล้วก็ลงด้วยคอร์ด B minor พร้อมกับเบส เบส B minor นะครับ อยู่สายที่ห้าช่องที่สองนะครับ นะครับ เล่นช้าๆอีกรอบนะครับ นะครับ แล้วก็ผมจะเล่นสามคอร์ดนะครับ คอร์ด D คอร์ด A คอร์ด B minor นะครับ จะเล่นอย่างนี้นะครับ ต่อไปจะเข้าคอร์ด G นะครับ โดยเล่นสายที่สอง นะครับ จะเล่นอย่างนี้นะครับ คอร์ด G ผมจะจับเอานิ้วชี้จับแค่สายที่หกช่องที่สามนะครับ จะเล่น ก็คือสายสองช่องที่ สามแล้วก็สายสามช่องที่สี่นะครับ สอง สาม แล้วก็กลับไปเลย นะครับ นะครับ ผมจะเล่นนะครับ คอร์ด D คอร์ด A B minor คอร์ด G นะครับ นะครับ ต่อไปจะกลับไปคอร์ด D นะครับ นะครับ ผมจะเล่นนะครับ สเลอนะครับ จากสายที่ หนึ่งช่องที่เจ็ด นะครับ ไป สายที่ห้านะครับ แล้วก็สายที่สองช่องที่เจ็ด แล้วก็สายที่สองช่องที่ห้า แล้วก็สายสองเปล่า แล้วก็ ลงคอร์ด D อย่างนี้นะครับ ผมจะเล่นอีกรอบนะครับ จะสังเกตว่าผมดีดสายหนึ่งแค่ครั้งเดียวนะครับ นะครับ แต่ได้สองตัวโน้ตนะครับ นะครับ เล่นแบบนี้นะครับสองรอบนะครับ ผมจะเล่น intro จะต้องเล่นสองรอบนะครับ เล่นเหมือนเดิมนะครับ คอร์ด D นะครับ คอร์ด A เข้า B minor เข้า G เข้า D เข้า A B minor เข้า G แล้ว นะครับ ส่วนท่อนร้องนะครับ ผมก็จะดีดอย่างนี้นะครับ ลงขึ้นลง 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 นะครับ ในหนึ่งคอร์ดนะครับ ผมจะเล่นแค่มือขวานะครับ จะเล่นลงขึ้นลง ลงขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ลงขึ้นลง ลงขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ลงขึ้นลง ลงขึ้นลง เปลี่ยนเป็นคอร์ด G ลงขึ้นลง ลงขึ้นลง นะครับ เพลงนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่คอร์ดทั้งเพลงนะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ